วันนี้ให้คนที่เขาชำนาญเรื่องการจัดสินค้าเป็นร้อยสาขานะฮะ
แล้วก็คลิปนี้อยากให้ลูกค้ารู้ว่าซื้อ 30,000 บาทจะได้สินค้าอะไรบ้าง
วันนี้นะครับงบ 30,000 บาทนะพี่อ้วนเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเนาะแต่ผมไม่ได้แนะนำเองวันนี้กลายเป็นว่าคนอยู่หน้าร้านตลอดแนะนำแล้วกันไปทีละโซนเลยวันนี้ให้คนที่เขาชำนาญเรื่องการจัดสินค้าเป็นร้อยสาขานะฮะโซนแรกเลยไปโซน
เบตเตอร์เลตนะครับเนาะของเราก็ในงบ 30,000 บาท เราก็จะจัดทั้งหมดวันนี้ทั้งหมด 7 โซนนะเป็นสินค้าที่ขายดีเนาะค่อนข้างจะไปเน้นที่สะอาดครัวพลาสติก 3 โซนเพราะว่าเป็นสินค้าที่ขายดีมากเนาะ3โซนนี้ถ้าเรามีสินค้าครบทุกโซน เราจะตีตลาดได้เร็วกว่าที่อื่นเพราะฉะนั้นแนะนำอยากให้มีทุกโซนดีกว่า
ตัวแรกครับมีอะไรครับ
ธูปเทียนนะครับเนาะเบตเตอร์เลตอ้วนก็จะจัดไปประมาณ 20 โหลนะครับเนาะโซนนี้
ใน 30,000 เนาะ
30,000ครับต่อมาก็จะเป็นพวงมาลัยเนาะกุญแจล็อกบ้านนะครับเนาะก็จะมีไปประมาณ2โหลเนาะขาดไม่ได้เลยนะครับนี่ครับ
สวยมาก
กลิ่นจะหอมมากเลยนะครับการหอม
จริงๆร้านเราส่งฟรีนะครับลูกค้าแต่ว่าอย่างหมวดพิเศษมันจะไม่ได้ส่งฟรีไงอย่างไอ้พวกพลาสติกหรือสะอาดนะครับ
แล้วก็ต่อมาคือสเปรย์ครับที่ขายดีมากนะครับเนาะสเปรย์ดับกลิ่นเนาะจะมีหลายหลายสีครับเราก็จะจัดไปคือ1โหลเนาะคลาสีคลากลิ่นไปเนาะแล้วก็จะมีตะขอนะครับเนาะจุกแขวนนั่งในห้องน้ำที่แขวนผ้าขนหนูแขวนอะไรต่างๆ
สเปรย์
สินค้าที่เราใช้ภายในห้องน้ำเนาะตัวนี้ก็จะขายดีมากนะครับเนาะอันนี้ประมาณ7โหลไปแล้วที่แขวนเหมือนกันครับเนาะ
กาวดักแมลงวัน
ใช่ครับสำคัญมากครับคือทุกบ้านต้องใช้นะครับเนาะช่วงนี้แมลงวันเยอะนะ
สังเกตไอตัวพวกนี้คือใช้แล้วหมดไปนะ
ใช่ยากันยุงครับ
อ๋อนี่แน่นอนนะช่วงหน้าฝน
ใช่ครับใช่ครับหน้าฝนครับแบบทานะเป็นซอง
สุดๆไปเลย สังเกตนะลูกค้าไอ้ที่ขายดีเนี่ยใช้แล้วหมดไปทั้งนั้นเลยนะอันนี้ก็ใช้แล้วหมดไปอีกนะเห็นไหม
ใช่ครับ คือหลอดครับหลอดที่พับเหรียญเนาะว่าจะเป็นงานบวช
ใช้แล้วหมดไปอีกแล้วเห็นไหม
ใช่ครับหรือว่าจะเป็นงานศพเรามีหมดเลยเนาะที่ใส่ป้ายพรบเนาะ
นานๆใช้กันทีเนี่ยหมดเร็วเหรอป้ายสายพรบนี่โหลที่เท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ อันนี้สิประมาณ16ครับเชือกฟางครับ
เชือกฟาง
อันนี้คือใช้ขายดีมากนะครับเนาะเคเบิลไทครับนี่
ตัวไหนก็ได้
คุ้มมากเลยครับเนาะ
ให้เยอะ
จะเป็นสีไหนก็ได้ครับคือคุ้มมาก แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าครับนี่ครับ
กระเป๋า
ตอนนี้กำลังมาแรงเลยครับคือทุกอย่าง20 บาทคือคุ้มมาก
โลกร้อน
ใช่ครับนี่ครับ
นะครับ
โซนต่อมาคือ
เบตเตอร์เลตผ่านไปแล้วนะครับโซนแรกโซนที่ 2 โซนครัวเครื่องครัวนะครับเครื่องครัว
โซนครัวครับ แก้วที่มีหูก่อนเลยเนาะ นี่ครับแล้วก็จะจัดไป1โหลเนาะ
นี่สวยมากสวยมากนี่
นี่สวยมาก สวยมาก
อันนี้ขายดีนะครับ
อันนี้จำเป็นมากครับที่ต้องเอาไปเนาะเป็นแก้วเหมือนกันครับนี่
โอ้ตัวนี้ขายดีมากแล
โหลที่ 3คือแก้วกาแฟ้เนาะ
วใส่สวยด้วยนะ
ใช่ครับคือเอาไว้ดื่มกาแฟนะครับเนาะ
คือแพ็กเกจจิ้งเขาสวยมากนะ
นี่ครับโหลที่4ที่เราขาดไม่ได้เลยครับนี่ครับทัพพีครับตักข้าว ใช้ตีไข่อันนี้ก็ต้องเอาไปจำเป็นนะครับโหลที่ 6 ตะหลิว
ตะหลิว อันนี้ตะหลิว
ทัพพีพวกกระบวยพวกอะไรด้วยก็ประมาณ10โหลไปแล้วเนาะ
ทัพพีขึ้นมาโชว์หน่อยทัพพี
นี่ครับ ทั้งมีดปอกทั้งที่ขูดพร้อมกันเลยเนาะ โหลที่11นะครับคือพร้อมหมดเลยต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนะที่เราต้องใช้ในครัวเนาะคือครัวโหลที่12มีดครับ
ไอ้มีดจริงๆลูกค้าผมต้องบอกนะว่ามันมีหลายตัวนะครับ มีดเนี่ยมันจะมี
นี่ครับ แล้วก็มีดเล็ก
มันมีมีดเล็กมีดใหญ่นะครับ มีดเล็กมีดใหญ่มีดสั้นมีดยาวมีดกีวี
ต่อไป13ขาดไม่ได้เลยครับ
ที่คีบ
คีบน้ำแข็งครับ
จะเป็น
คีบทุกอย่างคีบน้ำแข็ง
คีบแบบไหนก็ได้อะ
คีบลูกชิ้นคีบอะไรได้หมดเลยเนาะโหลที่15ต่อไปจะเป็นพวกช้อนเกี่ยวกับช้อนส้อมนะเนาะที่เรากินกันทุกวันเนาะจะมีหลายแบบนะครับเนาะ
อืม อ่า
อันนี้แบบที่ 1ช้อนส้อมแบบที่2สวยมากครับเป็นลายธงลายทองย้อยหมดเลยเนาะ
อ่า อืม
แบบที่3
ช้อนทอง
ช้อนทอง
โอ้โหนี่ว่ากันไป
แล้วก็มีช้อนสั้น
ตัวนี้แพ็กเกจจิ้งก็สวย
ช้อนสั้นครับ
แพ็กเกจก็ค่อนข้างสวย
เป็นกล่องเลยเนาะ
อ่า
ต่อมาก็จะเป็นตะเกียบไม้
ตะเกียบไม้
นี่ครับ ตะเกียบไม้อันนี้ก็โหลละ180เนาะที่บีบมะนาว
เผลอๆโซนเนี้ยผมว่านะ40โหลก็ไม่อยู่ด้วยเพราะว่าจานชามเนี่ยขายได้ทุกตัวเลยอะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ขาดไม่ได้เลยคือไฟแช็กนะครับเนาะ
ไฟแช็กหมดบ่อยมาก
ไฟแช็กมันจะมีหลายแบบมาก
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันใช้แล้วหมดไปแล้วดูดิ
นี่ครับ
ได้อย่างคุ้ม
ต่อมาที่ขาดไม่ได้เลย
ก็เหมือนกันปืนยิงแก๊ส
ถ้าไม่มีตรงนี้ใช่ปืนยิงแก๊สครับนี่ครับ23
ถ้างบ 30,000 นะอันนี้คือคัดให้แล้วนะครับไม่สเปะสปะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ต่อมาตัวนี้เราก็ต้องใช้นะเวลากรอกนงกรอกน้ำหรือทำอะไรนะคือใช้กรอกน้ำแช่ตู้เย็น
อืม
อันนี้เป็น24ครับโหลที่24ที่คั้นมะนาวเหมือนกันครับคั้นส้มคั้นอะไรได้หมดส้มมะนาวก็ได้ส้มก็ได้ตะแกรงแบบนี้ครับตะแกรงปิ้ง
อืม
ได้พูดง่ายๆว่าคือสารพัดเลยครับถ้าเราจะปิ้งใช่ครับ
สารพัดเลย อ่า
สารพัดจะปิ้งเลยนะครับเนาะที่เหลือก็จะไปเน้นพวกถ้วยชามพวกชามลายที่สวยเดี๋ยวให้กล้องแพนให้ดูนะครับว่าเยอะมากหลายแบบมากเพราะว่าตอนนี้กำลังขายดีมากนะครับเนาะ
อ่า เอาถ้วยมีกี่แบบกี่ราคาครับเอาโชว์หน่อยอันนี้ราคาเท่าไหร่ไอ้เล็กๆเนี่ย
อันนี้จะราคาอยู่ที่14 บาทนะครับเนาะโหลละ104อันนี้แพ็คนึงจะมี10ชิ้น
อ่า
คือแพ็คละ140 บาทส่วนใหญ่ถ้วย140 บาทหมดเลยต่อมาโซนข้างครับ
โซนช่าง20โหลเหรอ
ใช่ครับ
มันไม่เกินงบเหรอ
ไม่เกินครับอันดับแรกเลยไขควงที่เราเนาะต้องใช้กันเนาะ นี่ครับ
ไขควง
แล้ว
ไขควงต้องเป็นแบบนี้ไหม
ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่อะลูกค้าจะซื้ออยู่แล้วเพราะว่า3อัน20อย่างเงี้ยเลื่อยครับ ขอเสนอแนะนำเลื่อยเนาะนี่ครับนี่โหลก็180เหมือนกันเป็นโหลที่2ตลับเมตรนี่ครับ
โอ้โหตัวนี้อย่างขายดีเลย
เท่าไหร่ก็หมดเนาะ
ตัวนี้ขายดีมากมีเท่าไหร่ก็หมด
ถ้าเป็นที่อื่นคือจะแพงนะคุณลูกค้าเนาะนี่
อุ้ย
กล่องเย็บผ้า
อันนี้คือมันใช้แล้วหมดไปไง
คือจะมีครบหมดเลยกรรไกรเข็มได้ทุกอย่างมีหมดนะกระดงกระดุมนะอยู่ในกล่องเดียวกันคือสามารถใช้ได้หมดเลยเนาะต่อมากุญแจ
อืม
นี่ครับ ตัวต่อมาขอเสนอหัวก๊อกนะครับเนาะ
ขายดีเหรอ
ใช่ครับใช่ตัวนี้
เอาไปทำอะไรกันนะ
อันนี้คือตัวที่ไปใส่หัวก๊อกแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์สารพัดได้แล้วก็จะเป็น
มันจะฟู่
คู่ออกมาเนาะ
เป็นสาย
นี่โหลที่6นะครับเนาะพาก็มาต่อกันเลยนะครับเนาะอ้วนก็จะจัดพวกท่อของจำเป็นที่เราใช้เนาะท่อนี้จะเพิ่มไป3โหลทุกอย่างแผ่นกล้องหน่อยครับก็จะเป็น10โหลนะครับเนาะโหลที่11ก็จะมีกรไปกรทุกบ้านต้องใช้กรนะมีกรไป1โหลเป็นโหล11โหลที่12นี่ครับบานพับ12โหลที่13น็อตครับ น็อตที่เราต้องใช้นะแพนดูนะครับ โหลที่14ตะปูครับจะมี3นิ้ว4นิ้ว5นิ้วปนกันหมดเนาะ ฉากที่เราทำพวกหิ้งพระนะครับเนาะนี่ขาดไม่ได้เลยครับเทปฟันสายไฟ แปรงนะครับอันนี้ขายโหลละ180นะครับลูกค้าไปขายชิ้นละ20บาทเนาะ นี่ครับพั่วครับปลูกต้นไม้นะครับเนาะ โหลที่20และ20โหลนี่ก็ตกอยู่ที่ 3,600 บาทเนาะโซนเครื่องเขียนอันนี้ก็จะจัดไปที่20โหลนะครับเนาะอยู่ที่ราคา 3,600 บาทเนาะซองใส่เอกสารต่างๆนะครับโหล180 บาท1โหลซองจดหมายโหลละ180 1โหล อันนี้โซนเครื่องเขียนนะครับต้องย้ำว่าอันนี้คือโซนเครื่องเขียนนะครับตัวนี้ครับขายดีมากแม็กบวกลูกครับ
แม็กบวกลูก
ใช่ครับ นี่ครับ
2 อย่าง15 บาท
ใช่ครับโหลละ180เหมือนกันครับโหลที่3ต่อมากาวนี่ครับเนี่ยคือครับคุ้มมากอะครับเนี่ยคุณลูกค้าครับถ้านับผิดขออภัยด้วยนะครับเนาะต่อมาโหลที่7ครับนี่ครบหมดเลยเนาะยางลบดินสอกบไม้บรรทัดครบหมดเลยเนาะนี่ครับสมุดครับหนามาก น่าใช้มากแล้วก็สวยด้วยเนาะอันนี้ก็โหลละ180ครับสมุดฉีกครับเนี่ย คุ้มค่ามากมีปากกาด้วยเนาะบิลเงินสดเลยครับนี่
ตัวที่มีคาร์บอนนะมีก๊อปปี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ครับกระดาษรายงานครับนี่
ต้องมีทั้งมีเส้นแล้วก็ไม่มีเส้นเนาะเราใช้กันอยู่แล้วทุกวันนะครับ
ใช่ครับ นี่ครับ A4 ครับมีทั้งปากกาลิปสติกคือมีครบหมดเลยเนาะ
มาก
ดินสอไม
สวย้มาก
สีดินสอสีดินสอไม้คือจำเป็นมากเนาะอันนี้คือดินสอสี
สวยมากแล้วมีกบด้วยนะ
มีครับมีครับต้อง
ตัวนี้ อันนี้ก็ขายดี
อันนี้
แล้วแพ็กเกจสวยด้วยนะพี่อ้วน
ใช่ครับ ใช่ครับ โหลที่15โหลละ180อันเนี้ยแพ็คนึงอ่ะ15 บาทคุณลูกค้าไปขาย20เนาะ
12 ด้าม
ใช่ครับเยอะมากเมจิ ใช้เขียนอะไรต่างๆนานาได้หมดเลยเนาะเขียนบอร์ดได้ลบได้ นี่มีด้วยมีแปรงลบด้วย แล้วก็โหลที่20
ได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
เด็กๆชอบโซนผ้าจะมีสินค้าเกี่ยวกับอะไรบ้างครับโซนผ้า
นี่ครับ ใช่ครับ ส่วนผ้าก็จะมีเกี่ยวกับพวกหมวกถุงเท้าถุงมือหน้ากากอนามัยอย่างเช่นที่จะเอาไปคือนี่ครับถุงมือยางสีส้ม ถุงมือผ้าครับ เราจะมีหลายสีเนาะโหลที่3ปลอกแขนนี่กันโหลละ180เหมือนกันเนาะคือเนี่ยครับ ขอแนะนำถุงมือแพทย์เนาะ โหลที่4โหลละ180เหมือนกันนะครับคุณลูกค้าต่อมาขอเสนอถุงเท้าไปสัก1แพ็คเนาะโหลละ180เหมือนกันสวยมากผ้ากันเปื้อนเลยครับคุณลูกค้าโหลละ180เหมือนกันตกชิ้นละ15บาทเนาะคือขาดไม่ได้เลยเวลาร้อนเวลาทำงานเหนื่อยๆใส่หมวกนะครับเนาะผ้าคลุมโต๊ะครับ ไอ้โม่งครับ นี่ครับ โหลละ180นี่โม่งนินจา หมวกคลุมอาหารโหลที่11
สวยอะ
นี่ครับ ผ้าเช็ดรถครับ ผ้าขนหนูครับแบบนิ่มมากโหลละ180เหมือนกันโหลที่14ตอนนี้ฝนตกอยู่เนาะโหลละ180เสื้อกันฝน รองเท้าใส่ในบ้านแล้วก็โหลที่18นี่ครับที่พันแผลใครจะเจ็บใครจะป่วยพันได้หมดเนาะหน้ากากอนามัยผู้ใหญ่เนาะโหลที่19หน้ากากอนามัยแบบเด็กครับพลาสติก20โหลอ้วนจะจัดอะไรไปบ้างพลาสติกครับชิ้นใหญ่มากเนาะอันนี้ก็210บาทครับอันนี้205บาทนะครับต่อ1โหลถังขยะนี่ก็210บาทนะครับเนาะต่อ1โหลนะครับเนาะโหลละ216บาทนี่ครับเกือกน้ำครับที่ขายอาหารตามสั่งพวกอะไรต่างๆคือต้องมีเนาะคือแก้วน้ำนะครับเนาะที่ใส่ช้อนส้อมต่างๆใส่พวกของตะกงตะเกียบเนาะขวดซอสครับตะกร้าหวายครับตะกร้ากลมครับ โหลที่12อ้วนคุณเลือกเป็นตะกร้าผ้าครับนี่กระมังนี่โหลละ207บาทครับตะกร้านี่ราคา210บาทต่อ1โหลนะครับนี่ครับขาดไม่ได้เลยครับขอแนะนำตะกร้าหวายอีกหนึ่งอันครับเป็นตะกร้าใส่สินค้าให้ลูกค้าช็อปเนาะนี่ครับกระปุกใส่ของต่างๆอันนี้205บาทนะครับที่ล้างผักสวยมากมีทุกสีแล้วครับเนาะอันนี้คือกล้องแพนให้ดูว่าโซนสะอาดโซนสุดท้ายของเรานะครับเพราะว่าเป็นโซนที่ขายดีมากนะครับเนาะ cotton bud ครับสำลีแผ่นครับโหลละ180ครับ20บาทได้12อันเลยนะครับดูคุณลูกค้าโหลละ180เหมือนกันไม้จิ้มฟันโหลละ180ที่กิ้งโขนตอนนี้ขายดีมากตัวนี้ครับเนาะ อันนี้150นะครับแต่จะมี10ชิ้นเนาะชิ้นละ15บาทแปรงซักผ้า อันนี้โหลละ180เหมือนกันครับจะมีครบทุกอย่างเนาะที่ขัดกระทะ ที่ขัดมงขัดหม้อมีครบหมด180อันนี้ก็โหลละ180นะครับเนาะเป็นที่ล้างจานนะครับเนาะจะมีติดใบจะมีฟองน้ำมีทุกอย่างเลยนะครับเนาะ ไม้หนีบคุณลูกค้า อันนี้โหลละ180ครับต่อมาถุงซักผ้าครับโหลละ180ครับ นี่ครับที่ขัดตัวครับโหลละ180เหมือนกันสวยมากกระดาษทิชชู่เปียกวีวีนี่ครับจะเป็นแบบนี้1กรอง เราจะเอาวีวีม้วนไป2แพ็คนะครับเนาะน้ำยาปรับผ้านุ่ม1กล่องนะครับเนาะฟาร์โมนี่สีแดงไป1กล่องจะเอาน้ำยาซักผ้า1กล่องนะครับเนาะจะเอาน้ำยาล้างห้องน้ำไป1กล่องกล่องละ 89.96 ครับถูพื้น1กล่องกล่องละ284นะครับเนาะน้ำยาล้างจานไป2สีครบหมดทุกโซนแล้วนะครับที่พูดมาเนี่ยครับคือยอดของสะอาดนะครับคือยอดนี้ครับ 7,226 ครับที่อ้วนแนะนำไปแล้วก็คลิปนี้อยากให้ลูกค้ารู้ว่าซื้อ 30,000 บาทจะได้สินค้าอะไรบ้างหรือลูกค้าจะมาเลือกสินค้าเองได้หรือว่าถ้าไว้ใจให้ร้านทัดดาวเลือกให้ก็ยินดีนะครับเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาดูขอบคุณมากครับขอบคุณครับ